อย่างไรก็ตามเวลาผ่านมา สิบเอ็ด ปี มันน่าขมขื่น แทนวีรชนผู้สูญเสีย ที่มาจนถึงบัดนี้ สิบเอ็ด ปีแล้ว ยังไม่มีคนรับผิด ยังไม่มีความรับผิดชอบ ยังไม่มีความจริงที่ปรากฏว่ามีอะไรเกิดขึ้น ในวันที่ สิบ เมษายนถึง สิบเก้า พฤษภา แม้ความจริงจะปรากฏบนภาพออนไลน์ แม้ความจริงจะปรากฏมาในคำพิพากษาและคำวินิจฉัยของศาลเป็นจำนวนมาก ว่า ทั้งวีรชนทั้งมวลชนคนเสื้อแดง ในปี ห้าสาม ไม่มีอาวุธ ต่อสู้สันติวิธี ไม่มีคราบเขม่าวดินปืน ไม่มีการยิงกระสุนสวนมาและไม่มีชายชุดดำแต่ว่าความจริงเหล่านี้ ยังไม่ปรากฏในหัวใจของคนจำนวนมากและจำนวนหนึ่งในสังคมไทย โดยเฉพาะคนที่ไม่สนับสนุนระบอบประชาธิปไตย เมื่อเป็นเช่นนี้ การต่อสู้ของเราผู้มีชีวิตอยู่ต่อไป เพื่อกู้เกียรติยศ กู้ศักดิ์ศรีทั้งของผู้สูญเสียชีวิตและคนที่มียังมีชีวิตอยู่ ที่เป็นนักต่อสู้ตัวจริง เป็นนักต่อสู้นิรนาม เป็นภารกิจของเรา ที่ต้องไม่เหน็ดเหนื่อยในการทำความจริงให้ปรากฏ ว่าการปราบปรามประชาชน ด้วยการใช้อาวุธจริง ใช้กองทหาร เจ็ดสิบ กองร้อยกว่า หกหมื่น คน เบิกกระสุนกว่า เจ็ดแสน นัดในการปราบปรามประชาชน หายไปบ้าง ขายไปบ้าง ยิงจริงๆบ้าง จำนวนหนึ่งก็นับแสนนัด ทำให้คนเสียชีวิตร่วมร้อย ทำให้คนบาดเจ็บร่วม สองพัน คน ความจริงเหล่านี้ ยังจะต้องพยายามทำให้ปรากฏให้ได้ นี่คือภารกิจของพวกเราที่มีชีวิตอยู่ เพื่อกู้เกียรติยศเพื่อสดุดีวีรชนของเรา ปีหนึ่งหก มีอนุสาวรีย์ มีอนุสรณ์สถานที่เราอยู่ตรงนี้ แต่กว่าจะได้ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปี ปีหนึ่งเก้า ทางมหาลัยธรรมศาสตร์ยังพยายามทำให้ มีอย่างน้อยก็คือไปใช้สถานที่ในการ จัดงานรำลึก ปี สองห้าสามห้า ก็มีอยู่ที่สวนสันติพร แต่ปี สองห้าห้าสาม ยังอยู่เป็นความ เลวร้าย ที่ความยุติธรรม ยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เราได้พยายามมาหมดทุกทาง ไม่ว่าการต่อสู้ในศาล ไม่ว่าในการต่อสู้ในองค์กรอิสระ หลังจากปี ห้าเจ็ด เมื่อมีการทำรัฐประหาร โดยคณะที่เกี่ยวข้อง กับการฆ่าประชาชนในปี ห้าสาม โดยตรง และขณะนี้ยังครองอำนาจอยู่ เราต้องไปจัดตามวัด ตามออฟฟิศ ไปจัดวัดพระก็กลัว ก็ต้องพูดว่าเป็นความอาภัพ ของคนเสื้อแดงและวีรชนปี ห้าสาม เยาวชนปัญญาชนคนรุ่นใหม่ เขาได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่คนเสื้อแดง สิ่งที่นปช.ได้ทำมา ในการต่อสู้ตั้งแต่ปี ห้าสิบ ห้าสอง และ ห้าสาม ล้วนเป็นเส้นทางที่นำประเทศก้าวไปข้างหน้า ไปสู่ระบอบประชาธิปไตย ที่อำนาจเป็นของประชาชนจริง มีการทวงถามความยุติธรรม ทวงถามเพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชน เราต้องการหีบลงคะแนน แต่สิ่งที่ได้ก็คือหีบศพ ในนามของวีรชนญาติวีรชน และในนามของประชาชนที่ต่อสู้กับการรัฐประหารตั้งแต่ปี ห้าสอง จนถึง ห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน ขอขอบใจ ขอขอบคุณและมีความซาบซึ้งใจต่อการนำพาการเปลี่ยนแปลงประเทศของเยาวชนรุ่นใหม่ทุกคน เมื่อเขารำลึก ถึงคนเสื้อแดงเราจะเห็นหรีดวันนี้มาหมดเลย ขอบคุณอีกครั้งสำหรับหรีดที่ปรากฏ มันเป็นงานที่ชี้ให้เห็นว่า วีรชน ห้าสาม ได้รับการคารวะ และได้รับการยกย่อง จากคนรุ่นใหม่ ซึ่งจะต้องการนำพาให้เปลี่ยนแปลงประเทศไปข้างหน้า ก็เป็นภารกิจทางประวัติศาสตร์ ที่ว่า มันก็ต้องจบที่รุ่นเรา รุ่นเราไม่จำเป็นต้องอายุ ยี่สิบ ปี รุ่นเราอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ ก็ได้เหมือนกัน นี่ก็คือวิถีทางประวัติศาสตร์ นั่นจึงเป็นการเปิดเส้นทางสายใหม่ ที่มีเยาวชน มีคนทุกกลุ่ม ทุกชนชั้น ทุกวัย จะเดินทางไปด้วยกัน ดังนั้นปีนี้จึงเป็นปีที่ดีอย่างยิ่ง ในการจัดงานรำลึกวีรชน เมษาพฤษภาห้าสาม เพื่อบอกดวงวิญญาณเขาว่าไปสู่สุคติเถิด เพราะมีคนรุ่นใหม่ ในการที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ ในการที่จะผลักดันประเทศ เปลี่ยนแปลงประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าแล้ว ดังนั้นขอให้หลับอย่างเป็นสุขเถิด
สำหรับพวกเราคนเสื้อแดง ไม่ใช่เฉพาะ สิบ เมษา กับ สิบเก้า พฤษภาที่เราจัดงานรำลึก การรำลึกถึงการเสียสละความเจ็บปวด ของการต่อสู้ของคนเสื้อแดง ที่นำโดยนปช และเสื้อแดงอิสระทั้งหลายทั้งปวงในฐานะผู้รักประชาธิปไตย เรารำลึกเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เฉพาะสองวัน แต่เรารำลึกทุกวันสำหรับอาจารย์เกือบจะทุก ตลอดเวลาไม่อยากจะใช้คำว่าทุกลมหายใจแต่เราในฐานะนักต่อสู้ ลมหายใจของเราไม่ใช่เป็นเรื่องความรักส่วนตัว แต่ลมหายใจของเราก็คือ ลมหายใจของนักต่อสู้ การต่อสู้ของเรา มันจึงนับเวลาไม่ใช่สิบเอ็ดปี ถ้าเราย้อนหลังไปตั้งแต่ปีสี่เก้า นั่นหมายถึงว่าการต่อสู้ของคนเสื้อแดงมาถึงวันนี้สิบห้าปีมาแล้วแต่ว่าสิบเอ็ดปี คือการรำลึกของการสูญเสีย แต่สิบห้าปีของการต่อสู้แม้มาบัดนี้ ประชาชน จะเรียกว่ายังไม่ชนะ อำนาจอธิปไตยยังอยู่ในมือของฝั่งจารีต พวกชนชั้นนำระบอบเก่ากลุ่มคนหัวเก่านั่นแหละ และกลุ่มคนที่ใช้กำลังทหาร และก็ใช้กำลัง ของระบอบอุปถัมภ์ ของข้าราชการ ในกระบวนการยุติธรรมมาจัดการเรา เรารำลึก สิบเอ็ด ปี แต่การต่อสู้นั้น สิบห้า ปี มันมากพอที่จะทำให้เราแข็งแกร่ง และในที่สุดมันก็พิสูจน์ ว่าทำให้การต่อสู้ซึ่งมีคนมาร่วมเป็นจำนวนมาก ไม่มีครั้งไหนมากเท่าการต่อสู้ของคนเสื้อแดง และเป็นกำลังของคนชั้นล่างในสังคม เป็นส่วนใหญ่ ปัญญาชนกับชนชั้นกลางบน ไปอยู่อีกฝั่ง ก็เรียกว่าเราอาภัพ และเราค่อนข้างโดดเดี่ยว เพราะเสียงของไพร่ มันไม่ดัง เท่ากับเสียงของคนชั้นกลางบน และพวกกลุ่มคนดีทั้งหลาย และในที่สุดเดี๋ยวนี้มันก็พิสูจน์ให้เห็น คนที่โหนทั้งหลายนั่นเนี่ย โหนเพื่อใคร โหนเพื่อตัวเอง แต่นักสู้ประชาธิปไตยของเรานั้นเนี่ย เราโหนใครไหม ถ้าใครที่จะโหนอย่าโหน เราสู้เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนทั้งประเทศ และนี่จึงทำให้พวกเราคนธรรมดาทุกคนนั้นเนี่ย สามารถส่งเสียงและปฏิบัติ ให้สังคมได้รู้ว่า ความยิ่งใหญ่ ของคนเสื้อแดง ที่ได้ต่อสู้มานั้นมีมากเพียงไร เพราะทุกคนมีสมอง นี่คือสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุด และ เสียสละไป ก็มีคนรุ่นใหม่ รุ่นพ่อไม่มาก็รุ่นลูกมา ดังนั้นก็อยากให้วาระนี้ ส่งกำลังใจไปให้ พวกเราทุกคน คนเสื้อแดงและประชาชนผู้รักประชาธิปไตย และก็สลิ่มกลับใจทั้งหลายเนี่ย นะว่า มันอาจจะลำบาก แต่ว่าต้องผนึกกำลังทุกฝ่าย ณ บัดนี้ เรามีกลุ่มต่างๆทุกชนชั้นมาร่วมกันแล้ว และมีความชอบธรรม เพราะนั้นก็ขอให้ คนที่ได้ต่อสู้มาก่อน อย่าได้ ท้อถอยและวางมือ รวมพลังกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ เพื่อที่จะ ช่วยกัน ให้การเดินต่อไปนั้นเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เราไม่จำเป็นต้อง ไปอยู่บนเวทีในฐานะผู้นำ แต่ว่า ในฐานะพลังของคนเสื้อแดงซึ่งยิ่งใหญ่ ที่สุดนับแต่มีการต่อสู้ของประชาชนมา ก็เป็นพลังที่น่าเกรงขาม ถ้าเรา ร่วมใจร่วมมือกัน ในการที่จะเดินทางต่อ อาจารย์ก็ขอฝากเอาไว้ณที่นี้นะฮะ สิบห้า ปีของการต่อสู้ สิบเอ็ด ปีที่มีการสูญเสียครั้งใหญ่ แต่ว่าเราก็จะเดินต่อไป
ความ หวัง โปรดอย่าหักห ลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสง ดาว